สวัสดีครับ พบกับจ่าภูมิคุมเซิงในช่องสี่หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดส้มเห็ดพี่น้องครับ นะครับไปพี่น้อง
บ่ต้องเกรงใจกันนะครับ
เบิ่งพี่น้องครับผม
บอกได้สอนได้ครับบ้านขมิ้นเฮาบอกง่ายสอนง่าย
นะครับ เบิ่งครับ อุปกรณ์มีอย่างไรครับ คุณแม่ครับ
แต่ว่าขันเว้า
อุปกรณ์ในเฮ็ดอย่างครับเฮ็ดเห็ดบ่ครับเฮ็ดส้มเห็ดบ่เ
ยากจักหน่อยอยู่กับ
แม่นค่ะ
อามีมีอย่างไรครับนี่
อันถ้าเฮ็ดน้ำพริกก็มีหอมหัวแดง
มีหอมหัวแดง
กระเทียมค่ะ
กระเทียม
พริก
พริก
มีเอ่อมีเห็ดน้ำค่ะ
มีเห็ดเห็ดอย่างครับ
ล้างเบิดเลยครับ
เห็ดนี่ครับ
เห็ดนางฟ้าค่ะ
เห็ดนางฟ้านะครับ โอ้ อันนี้เห็ดน้ำพริกเป็นบ่ครับ
ล้างให้มันยังอยู่เด้อมันเหมือน
แม่นค่ะ
เห็ดน้ำพริกเห็ดเนาะ
เบิดเลย
ค่ะ
โอ้ ครับ มาเบิ่งพี่น้องครับ เห็ดแล้วก็กินเลยบ่ครับ
กินได้เลยค่ะ
กินได้เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ เบิ่งพี่น้องครับอุปกรณ์
ขายโลจังไหนแม่
เบิ่งครับ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดโลจังไหนเดี๋ยวนี้ อ๋อ อยู่ในเมืองเพิ่นขายโลละแปดสิบจ้ะอยู่นี่มาชุมชนเพิ่นขายหกสิบบาทค่ะ
เบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องครับผม ครับ เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งครับ อันนี้เฮาสิเฮ็ดหยังครับตัวนี้ครับ
อันนี้สิหนึ่งเฮ็ดนะคะหนึ่งเฮ็ดเพื่อค่ะหนึ่งเฮ็ดเพื่อ
สีหนึ่ง
ครับหนึ่งเฮ็ดกิน
เฮ็ดแหนมนะคะ
โอ
หนึ่งเฮ็ด้ที่ที่เฮาล้างแล้วเฮาสิล้างนะคะ
ล่างแล้วก็หนึ่ง
ค่ะล้างแล้ว
โอ้หนึ่งเฮ็ดเฮ็ดน้ำพริกบ่ครับ
อันนี้จะเฮ็ดแหนมถ้านะถ้าถ้าน้ำพริกจะใส่กระทะทอดนะคะ
เฮ็ดแหนม โอ้น้ำพริกสิใส่กระทะทอดเฮ็ดแหนมเนี่ยเฮามีอุปกรณ์อย่างนี้ครับนี่
ค่ะ เอ่อกะมีเอ่อเห็ดแล้วก็กระเทียมค่ะ
กระเทียม
ค่ะ แล้วก็เกลือ
เกลือ
ข้าวสวยหุงนะคะ
ข้าวสวยหุง
ค่ะ แล้วเราก็มานวดใส่กันนี่แหละค่ะ
อ่าอ่า
โอ้มานวดใส่กัน
ค่ะแต่ว่าเห็ดที่เรานึ่งแล้วเราจะมาบีบน้ำนะคะ
ผู้ปอกกระเทียมผู้ใดถนัดก็ บอกกันเด้อ
บีบน้ำออกให้หมด
ผู้ใดปอกเก่ง
แล้วเราก็สิ
ผู้ใดมีเทคนิคการปอกก็บอกกัน
นำมา นวดใส่กัน
ครับ
แล้วเราก็สิได้ลักษณะ เห็ดจนบีบน้ำจนออกหมดลักษณะให้แห้งนะคะ
มาเบิ่งพี่น้องครับ
อันนี้คือเราเราบรรจุแล้วเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าปอกหอมนี่บ่สู้เด้อผู้ขา
ครับ
เราก็จะเปิดเบิ่งจะมีแค่แหนมเห็ดเฉยๆแหนมเห็ดนี่
เสียบนะ
ครับ
สามารถเอาไปแปลงเป็นจ้อมเห็ดได้ต่อนะคะได้อีกเมนูหนึ่งนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ แล้วเราก็ยังมามื้อนี้ยังเฮ็ดน้ำพริกเห็ดอีกน้ำนะคะ
น้ำพริกเห็ดพร้อมบ่ครับ
ค่ะน้ำเห็ดน้ำเห็ดน้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาจากเห็ด
จากเห็ดค่ะ ค่ะ น้ำพริกเผาเห็ด
โอ้
น้ำพริกน้ำพริกเห็ดเผานะคะ
พี่น้องครับ
ค่ะ มื้อนี้เรามาสองราย
สามารถเฮ็ดได้เนาะง่ายๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ สามารถทำได้ง่ายๆ
อืม
อุปกรณ์ของเรากับกับบ่บ่หลายนะคะก็เครื่องแกงเราพริกหอมกระเทียมนี่แหละค่ะ
อืม ครับเฮ็ดได้ง่ายๆเนาะครับเนาะผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะครับเนาะ
จ้า ผู้ใดก็เฮ็ดได้เห็ดเฮามี แล้วเฮาเฮ็ดปลาร้าเห็ดก็ได้นะคะ
โอ้เฮ็ดปลาร้าเห็ดก็ได้อีก
แม่นค่ะ เห็ดที่เฮามันเหลือขายหรือว่ามันน้อยหรือเฮาอยากแปรรูปไปกินเองจั่งซี้เฮาก็สามารถนำมา แปรเฮ็ดเฮ็ดเก็บผลิตภัณฑ์ไว้เหมือนกับปลาเนี่ยแหละค่ะมีกันเหมือนกับปลาร้าเห็ดนี่ อันนี้เป็นปลาร้าเห็ดแต่ก่อนก็เป็นปลาร้าปลามา
อืม เบิ่งพี่น้องครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหนมที่เราเนื้อเห็ด
อืม
เนื้อเห็ดอย่างเดียว
ครับถ้าถ้าพี่น้องสนใจนี่อยากอ่าอยากเฮ็ดนี่ติดต่อจังไดครับ
อ่าที่ไปที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหกนะคะ อยู่บ้านเรื่องนาแก่นะคะ เป็นฟาร์มลุงรัศมี ลุงรัศมีฟาร์มเห็ดนะคะ ของเขาจะมีสอนถึงวิธีการปลูกเห็ด การรักษาเห็ด แล้วก็การแปรรูปเห็ด จนถึงการ packing และถึงการตลาดด้วยค่ะ ของเราบริการถึงการตลาดด้วยนะคะ
อืม มีมีเบอร์โทรป่ะครับเนี่ย
มีค่ะ
เอาเบอร์เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สามห้าห้าห้า ค่ะ
สามห้าห้าห้านะครับคุณคุณแม่อย่างเนาะครับ
ค่ะ คุณรัศมีค่ะ ลุงรัศมีเจ้าของธุรกิจนะคะ
โอ้คุณลุงรัศมีเนาะครับเนาะถ้าพี่น้องสนใจนะครับอ่าก็โทรไปสอบถามเพิ่นได้ครับอยากเฮ็ดอ่าน้ำพริกหรืออยากเฮ็ดอ่าจากเห็ดเนาะครับเนาะจากเห็ดแหนมจากเห็ดครับทุกอย่าง
ค่ะ เห็ดได้ทุกอย่างทำปลาร้าเห็ด ทำแหนมเห็ด
ครับ
ค่ะ เห็ดแดดเดียว
อืม
ทำได้หลายอย่างค่ะ ถ้าไปที่ฟาร์มของเฮานะคะ
ครับ
แต่ว่าที่นี่เฮาบ่สะดวกในการขนย้ายวัสดุ
ครับผม
ก็เลยได้มาสองเมนูนะคะมื้อนี้นะ
ครับ อืมไปกลับไปเบิ่งนะพี่น้องครับเบิ่งในเพิ่นครับไปเบิ่งกับคุณแม่เพิ่นครับคุณแม่รัศมีเพิ่นฟาร์มเพิ่นครับสามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับตามนายได้เป็นธุรกิจได้เพิ่นว่าครับเบิ่งพี่น้องครับ
กิจได้
ครับอุปกรณ์ครับเบิ่งนะครับบ่มีอย่างหลายครับนี่ครับนี่ครับพี่น้องครับมีน้ำมันพืชมีเอ่อกระปุกน้ำมะขามนะครับ
มีเกลือนี่แหละค่ะ
มีเกลือนี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยววิธีเฮ็ดจังไดเดี๋ยวผมสิอ่าลงอ่าอธิบายไปเรื่อยๆครับเบิ่งพี่น้องครับนะครับทำง่ายๆครับผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับเนี่ยครับอ่ากำลังอธิสอนนะครับสอนให้
ส่วนชีสนี่เราส่งให้ในรายการได้บ่ค่ะ รายการวิธีทำนะคะ
โอ้ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมสิ
ส่วนผสมและวิธีทำ
นี่นะครับพี่น้องครับผมสิซูมให้ครับเดี๋ยวเราไอ้
แล้วก็น้ำพริก
นี่นะครับนี่ครับพี่น้องครับ
อันนี้แหนม
เบิ่งนะพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับเบิ่งพี่น้องครับมีพี่มีน้องเพิ่นไอ้สอนนะครับสอนนะครับกำลัง
ขออนุญาตครับ
เทศบาลตำบลขมิ้นนะครับเพิ่น
ครับเชิญครับล้างมือก่อนครับแป๊บเดียวถ่ายรูปกัน
เฮ็ดโครงการนะครับให้พี่น้องนะครับได้มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆเพื่อได้เฮ็ดนะครับเวลาว่างนะครับเฮ็ดแหนมจากเห็ด
ดัดแปลง
ครับเห็ดไอ้พริกนะครับพริกเผาจากเห็ดนะครับให้พี่ให้น้องเพิ่นนะครับเพิ่นพี่น้องครับมีคุณแม่ดุ้งนะครับรัศมีเพิ่นมาให้ความรู้นะครับมาเบิ่งพี่น้องครับเฮ็ดง่ายๆนะครับครับเฮ็ดง่ายๆนะครับบ่ยากนะครับนะครับครับ
บอกคือเจ้าของเคยเฮ็ดนี่นี่
ครับอ่าบ่เป็นตายากนะพี่น้องครับครับฉีกซื่อๆครับเบิ่งพี่น้องครับแบ่งเป็นกลุ่มนะครับอ่ากลุ่มเฮ็ดกระเทียมนะครับแกะกระเทียมนะครับเบิ่งกระเทียมพี่น้องครับ คือสิแกะเปลี่ยนอยู่นะครับพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับ
เป็นอยู่ค่ะแต่ว่าเล็บหวน
<laughs> นะครับ อันนี้ก็หอมนะครับ นะครับกลุ่มนี่ก็เฮ็ดนะครับ เป็นกลุ่มพี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับง่ายๆนะครับ
สัมผัสแม่นี่
นะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับ
ต้นว่างไง
นะครับ
โอ้ย
ก็ฝากติดตามนะครับอ่าช่องสี่หนุ่มคุมเซิงนะครับ บันเทิงกินเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ
เป็นตาย่านนะ
ครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้พี่ให้น้องในเบิ้งนะครับ
ช่องยังก่อน
ช่องสี่หนุ่มคุมเซิงนะครับเด้อบันเทิงกินเที่ยวนะครับ เบิ้งพี่น้องครับ กดกระดิ่งนะครับ พี่น้อง เบิ้งครับง่าย
ซื้อก็เลยอยากอยาก
ๆนะครับ เบิ้งพี่น้องครับ วิธีทำจากใดเดี๋ยวผมซีนะครับถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
ไปมันหล่นเลยล่ะ
นะครับ
เจ้าหน้าที่ไทยบ่เบิดไป มันบ่ไทยสิ
โครงการฝึกอบรมนะครับ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ตามนโยบายเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
หนึ่งสองสาม
เทศบาลตำบลขมิ้นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ใครว่างครับมือ
พี่น้องครับ
ยกมือ โอ้
ครับ
หนึ่งสองสาม
พี่น้องครับ
เอาเอานี้ด้วยเอา แม่ชอบปีปีปีให้เป็นปีปีจริงไหม โอเคครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณทุกท่านมาก
ส่วนผสมของน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้านะครับ พี่น้องครับ พี่น้องเห็นไหมครับพี่น้องครับ
ช่วยพ่อถุงนั่นนั่นพ่อนา คนบ่เฮ็ดตัวคนบ่ได้เฮ็ดแหนมเฮ็ดจำ
พี่น้องครับ พี่น้องเฮ็ดแล้วสิเป็นหน้าตาวันนี้นะครับนี่ นี่ครับ ทำแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ
การนี่บ่อนซิม
ครับทำ ครับ
นี่ยังกินได้หรือบ่
ไอ้ส้มเห็ดกินได้หรือเปล่าคุณแม่
กินได้หรือบ่
เฮ็ดค่ะกินได้แล้วค่ะ
นี่เบิ่งพี่น้องครับอ้าให้ท่านสอทอเพิ่น ที่กินให้เบิ่งครับมันเป็นจังไดรสชาติเป็นจังไดครับอาที่เพิ่นเฮ็ดแล้ว เป็นไงครับให้ไหมพี่ให้น้องเบิ่งดูครับนี่หน้าตาเป็นยังไงครับเป็นไงครับ
มันเป็นคือส้มแหนมหมู
โอ
แหนม้หมู
ครับเบิ่งเบิ่งนะครับนี่
อืมคือแหนมหมู
นี่ครับนี่พี่น้องครับ แซ่บอยุ่นบ่ครับ
คือแหนมหมู
อืม นะครับเบิ่งครับ
เอาบ่มากบอก อุ้ยบอกบ่มา แซ่บอยู่เด้
เบิ่งครับเพิ่น
มันคือแหนมหมูอยู่เลยนะ
มันก็คือแหนมนี่ล่ะ
เป็นเป็นไงครับแซ่บบ่ครับแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่เพิ่นว่า อืม เบิ่ง อุปกรณ์นะครับ มีน้ำปลานะครับ มีน้ำมะขามนะครับมีน้ำมะขามพี่น้องครับ อ่ามี นะครับน้ำตาลนะครับ พี่น้องครับผงชูรสมีเกลือนะครับอุปกรณ์เพิ่น มีหนังหมูนะครับนี่หนังหมูพี่น้อง มีหนังหมูครับ อุปกรณ์กับบ่หลายครับ อันนี้ กะปินะครับมีกะปิ อันนี้ยังครับนี่
อันนี้น็อกเพื่อความกรอบแล้วก็สีมันยังสภาพเดิมค่ะน็อก
โอ้นอกใส่น้ำแข็งบ่ครับ
น็อกเห็ดร้อนๆค่ะหนึ่งออกมาห่อนๆแล้วกันน็อกเลยค่ะ
โอ้หนึ่งกับมันห่อนแล้วก็นอก
ค่ะ
โอ้พี่น้องครับ
คือสูตรเคล็ดลับของทั้งอันฟาร์มเฮานะคะ
อืม
ปกติแต่เขาเปิดเบิ่งทางอันนี้เขาบ่บอกเคล็ดลับ
แม่นจ้าอันนี้อันนี้
บอกผ่านไปเลยกับเขาคือกันเขาสิบอกเอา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 
ค่ะ มันมันเป็นเคล็ดลับที่รักษาสภาพสี
โอ
โดยที่เราไม่ต้องไปใส่กับสารเคมีอหย่างสินะคะ
้ ครับครับ พี่น้องครับ
อืม
เพื่อนครับ
ตะไคร้หนูเลยตะไคร้ค่ะ บ่ใส่กันเด้อ
ปั้นน้ำพริกนะครับปั้น ครับต้องปั้นให้ละเอียดก่อนนะครับนะครับ
ปั่นเบิดทุกอย่างค่ะ
ปั้นหมดทุกอย่างนะครับ
ปั่นให้ละเอียดทุกอย่างเลย
เบิ่งครับ
แล้วก็มาคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน
แล้วก็คลุกเข้าให้มันเข้ากันแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อเบิ่งตัวใดที่ปั้นแล้วครับตัวนี้บ่ปั้นแล้วบ่ครับนี่
ปั้นแล้วค่ะ
เบิ่งครับพี่น้องปั้นแล้วสิเป็นจังซี่แล้วครับ
กระเทียม
ครับ
กัน โอ้แสบตา แสบตาจริง
นี่ครับอันนี้ปั้นหอมนะครับ
ใส่แว่น ค่ะอันนี้ปั้นแล้วค่ะ
ปั้นแล้วพี่น้องครับเบิ่งครับนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
คนปั้นกับสวยๆนี่ละ
ครับคนปั้นกันสวยๆเลยเพิ่นว่านี่ครับนี่
เอาว่าเพื่อได้ไหม ปานิด เออเอาลงมาเพื่ออีเผาอยู่ที่น้ำแน่เผา เอาเพื่อบ้านเขาเนี่ย
เขาลงแช่นี่แล้วป่ะพี่
แช่แล้วก็ขึ้นมาบีบน้ำออกค่ะตามวิธีการเนาะ
เขาน็อกน้ำเย็น
กรอบเวลามันกินมันสิดังก๊อบก๊อบ
ผักตัวเขาคือกันผักบุ้ง
แล้วก็สีเห็ดก็สวย อันแดงออกครึ่งนึงก็ได้ค่ะมันมันจะได้บีบง่าย
นอกเห็ดแล้วครับนี่นอกแล้วนะครับนอกแล้วเพิ่น
น็อกเราก็ขึ้นมาบีบน้ำ
เบิ่งพี่น้องครับจะเป็นลักษณะหน้าตาจะเป็นจังซี่เด้อครับนี่นอกแล้วนี่สีสันก็สีน่ารับประทานครับ นี่เบิ่งพี่น้องครับ
แกคุมผู้ใด
ผมแม่สีแดงเรื่องผมเจ้าสีดำ
นี่เบิ่งพี่น้องครับ
มันจะได้น้ำ
นั่นเห็นบ่มันสิมันมันสีสวยเห็นบ่มันสีสวยเห็นบ่มันสีเป็นเส้นเห็นบ่
หนูบีบอีกหนูเนาะหนูบีบนวดเลยนวดให้มันออก
เคล็ดลับนะครับ มันนอกน้ำนะครับนอกน้ำกิบสีจะเป็นจังสีพี่น้องครับนี่ นี่ครับเคล็ดลับพี่น้องครับ
มันโอ้แม่นปั้นปั้นมันนี่ไม่ ลืมใบปั้น ถุงมือเขามีให้อยู่ได้ค่ะถุงมือ
เอาคนที่
ส้มคือกับใส่ส้มอยู่
ขั้นห่อก็สมนี่บ่
นี่ละส้มส้มก็ต้องห่อคือส้ม มันห่อขนมเยี่ยนห่อคือส้มนี่ล่ะ
นี่พอดีสิ นั่งอยู่ตัวผู้ วาง มันสองมันตัว นี่มันอันเดียวก็ได้มันจังเปลี่ยนกี่แต่กี่
มันเปียงแม่โถเว้ย กายมันได้ผู้ละอันกายมันได้ผู้ละอันสี่สิบคน ผู้ละจุกบ่ผู้ละอัน
ผู้ละห้อย
เจ้าหน้าที่เพิ่นนั่ง
สีออกบ่ เอาไปหอดเฮ็ดคนจะ
บ่ได้เอาไปไปบ่ได้เอาไป
ไปเดียวกินเลยนี่เนาะพี่แม่ผ่านไว้ให้ตั้งหมุนนี่คืออะไรต้มผักคุยจักแล้ว มันบ่ใส่สองอันก็ต้มคน
มุเตก แตก อ่อนเดียวหันละแม่อัน อ่อนเดียวมันข้ามเดียวเลยค่ะ อันนี้ได้ หาข้ามเดียว แต่ว่าอันนี้สีแล้วเร็วเนาะ แต่ว่าใส่กับพวกไปมันพบกันเด้อค่ะเด้อ
เอาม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 า
นับยาได้สองอ่อนได้
อันอันนี้นางหลักตั้งหากเด้อร่วมกันตั้งหาก
ก็ได้ค่ะ
เบิ่งครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ พี่น้องครับ
น้ำหมู